สนับสนุนโดย หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ กรุงเทพประกันชีวิตชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้นะครับทุกสายตาของแวดวงข่าวเศรษฐกิจกำลังจับจ้องไปที่เวทีประชาพิจารณ์นัดสุดท้ายของเรื่องราวประเด็นคูปองทีวีดิจิทัลที่ทางกสทช.จัดก่อนหน้านี้ครับจัดไปแล้ว3ที่ครับ4กรกฎาคมเนี่ยจัดที่จังหวัดเชียงใหม่วันที่5นะครับกรกฎาคมไปจัดที่สงขลาเป็นของภาคใต้วันที่8ครับไปจัดที่ขอนแก่นเป็นของภาคอีสานแต่ละที่เนี่ยก็มีผู้ให้ความสนใจมาเข้าร่วมรับชมเป็นจำนวนมากวันที่4ครับที่เชียงใหม่เนี่ยมีประมาณ150คนสงขลานะครับประมาณ220คนแล้วก็ที่ขอนแก่นประมาณ300คนส่วนวันนี้ครับที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จัดขึ้นที่โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดซึ่งผู้สื่อข่าวเราก็รายงานว่าคนเนี่ยเข้าร่วมกันแบบว่าเต็มห้องประชุมเลยถ้าเกิดตีคร่าวๆตัวเลขด้วยสายตาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ800คนได้เลยครับซึ่งวันนี้ทางด้านเลขาธิการของกสทช.เนี่ยคุณฐากรตันทสิทธิ์ครับก็ออกมาพูดถึงประเด็นต่างๆนะครับที่มีการถกแล้วก็พูดคุยกันแต่ว่าเรื่องของประชาพิจารณ์เนี่ยเขาจะพยายามที่จะพูดคุยกันในเรื่องของ4ประเด็นหลัก
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นแรกสุดครับก็คือว่าการแจกคูปองเนี่ยควรจะต้องแจกกี่ครัวเรือนบางคนก็ว่า25ล้านบางคนก็ว่า20ล้านบางทีก็มีตัวเลขที่แตกต่างกันอย่างที่2ครับถามว่ามูลค่าคูปองเนี่ยควรจะเป็นไปตามประกาศราคาขั้นต่ำที่เคยมี research ออกมาว่ากล่องทีวีดิจิตอล690 บาทหรือควรจะมาอยู่ที่ 1,000 บาทตามที่หลายๆฝ่ายเนี่ยก็ออกมาพูดเพิ่มเติมอย่างที่3ครับวงเงินที่คาดว่าใช้เนี่ยใช้จ่ายจริงในการสนับสนุนทั้งหมดและก็กระบวนการแจกคูปองและก็4ครับการนำคูปองไปใช้เป็นส่วนลดควรสามารถนำไปแลกซื้ออุปกรณ์ใดได้บ้างซื้อเป็นอุปกรณ์ที่เป็น DVB-T2 ก็คือเป็นกล่องรับ สัญญาณภาคพื้นดินที่สามารถนำไปเสียบกับทีวีธรรมดาแล้วก็รับชมได้48ช่องหรือควรจะครอบคลุมไปจนถึงเคเบิลหรือว่าดาวเทียมครับ
โดยในมุมมองของประชาชนทั่วไปนะฮะย้ำว่าเป็นประชาชนทั่วไปที่เข้าไปร่วมรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ให้คำแนะนำในประชาพิจารณ์ครั้งนี้ถ้าหากว่าเป็นประชาชนทั่วไปส่วนใหญ่ก็บอกว่าถ้าหากได้ 1,000 บาทจริงๆสำหรับมูลค่าของคูปองและสามารถแลกซื้ออุปกรณ์ในการรับชมได้ครบถ้วนทั้งหมดคือเขาไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมในการไปซื้ออุปกรณ์เสริม 1,000 บาทเนี่ยเขาโอเคแต่ว่าหลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะทางองค์กรคุ้มครองผู้บริโภคยังคงยืนยันราคาเดิม690 บาทน่าจะเหมาะแล้วมูลค่าคูปองไม่ควรจะไปแพงถึง 1,000 บาทเหตุผลขององค์กรคุ้มครองผู้บริโภคที่บอกก็คือว่าหากไปสำรวจตรวจสอบราคาของอุปกรณ์ในการรับชมณขณะนี้จริงๆเขาขายกันต่ำกว่า 1,000 บาทมากครับก็เกรงว่าถ้าหากทางกสทช.เคาะราคาคูปองออกมาอยู่ที่ 1,000 บาทบรรดาผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายเขาจะไปอัพราคาขึ้นมาให้มันกลายเป็น 1,000 บาทเท่ากับมูลค่าของคูปองพอดีพอดี แต่อีกด้านหนึ่งครับเป็นนักเศรษฐศาสตร์ในกสทช.อย่างอาจารย์ธวัชชัยก็ชี้แจงว่าความจริงหากมีการกำหนดมูลค่าคูปองเอาไว้ที่ 1,000 บาทมันจะทำให้เกิดการแข่งขันเพราะผู้ประกอบการในธุรกิจกล่องรับสัญญาณมีหลายเจ้าและการแข่งขันที่ตามมาจะทำให้ผู้บริโภคได้รับอุปกรณ์ที่ดีมากขึ้นและครบถ้วนมากขึ้นเพราะฉะนั้นเอาแค่เรื่องของราคาต้องยอมรับว่าเถียงกันเยอะด้วยเหตุด้วยผลทั้งคู่อีกต่างหากฮะ
ครับและอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องบอกว่าถกเถียงกันเยอะเช่นกัน ก็คือถามว่าคูปองนี้สามารถนำไปซื้อหรือนำไปแลกอะไรได้บ้าง ถ้าเกิดเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยก็มองว่าควรจะต้องแลกได้ทุกอย่างเลยตั้งแต่กล่องที่ใช้รับชมทีวีดิจิตอลไปจนถึงกล่องที่ใช้รับชมเคเบิลไปจนถึงกล่องที่ใช้รับชมดาวเทียม
ครับ
แต่ว่าทางด้านของผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยก็มองตรงกันว่า ตอนที่มีการประมูลทีวีดิจิตอลที่มีการจ่ายเงินไปจนถึงพันล้านหมื่นล้านเนี่ยข้อตกลงตอนแรกเนี่ยคลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นการที่สนับสนุนเฉพาะสัญญาณภาคพื้นดินอย่างเดียว เพราะเกรงว่าถ้าเกิดว่าคุณไปสนับสนุนเนี่ยทั้งหมดเลยอ้าวก็กลับกลายเป็นว่าไม่จำเป็นต้องประมูลก็ได้ไหมคุณกำลังจะไปสนับสนุนให้คนอื่นที่ไม่ต้องเข้ามาประมูลก็ได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกัน
ครับซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับขั้นตอนที่จะตามมาก็จะมีการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับจากการทำประชาพิจารณ์ทั้ง 4 พื้นที่ไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนำเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดใหญ่ของกสทช.ในวันที่ 23 กรกฎาคมครับก่อนจะไปเสนอให้ทางคสช.ได้พิจารณาและคุณถากรยังเชื่อนะครับว่าจะสามารถแจกคูปองได้ช่วงเดือนกันยายนนี้อีกประเด็นหนึ่งครับที่สืบเนื่องมาจากเรื่องของคูปองและก็เรื่องของทีวีดิจิตอลครับก็คือประกาศของกคสช.ที่ออกมาเมื่อวานนี้นะครับเป็นฉบับที่ 80 ว่าเรื่องของการนำเงินที่ได้จากการประมูลทีวีดิจิตอลต้องเข้ากระทรวงการคลังเป็นรายได้ของรัฐคุณถากร ตัณฑสิทธิ์ครับเลขาธิการกสทช.พูดเอาไว้นะครับว่าเตรียมจะเสนอของงบประมาณปี 58 จากคสช.เบื้องต้น 7,000 ล้านบาทเอามาใช้ในการสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านการรับชมสู่ทีวีดิจิตอล 7 ล้านครัวเรือนที่คาดว่าจะเริ่มแจกได้กันยายนนี้เหตุผลที่ต้องไปขอจากทางคสช.เพราะปัจจุบันแม้เงินจะอยู่กับทางด้านของกองทุนวิจัยและพัฒนาแต่เงินก้อนนี้สุดท้ายครับพอมีการจ่ายมาจากผู้ประกอบการที่เข้าร่วมประมูลหลังจากนี้ต้องมีการจ่ายให้กับทางคลังเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการตั้งงบประมาณขอเอาไว้ด้วยโดยเงินที่เหลืออยู่กับทางกองทุนวิจัยและพัฒนาครับเหลืออยู่ประมาณ 11,000 ล้านบาทเท่านั้นซึ่งกระทรวงการคลังสามารถยืมไปใช้ได้ตามความจำเป็นนะครับ
ส่วนเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสำหรับกองทุนเนี่ยบัญชีของเงินกองทุนกทปสเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้างมาเลยนี่
อ้าว ครับ นี่ฮะ
แค่ดีดนิ้วก็มาแล้วครับไฮเทคมากนะครับซึ่งกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะครับเขาก็บอกว่ามีทรัพย์สินเดิมเนี่ยของทางคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ 3,000 ล้านบาทตามมาด้วยค่าปรับของเหล่าบรรดาผู้ประกอบการหรือใครก็ตามที่ทำผิดกฎอยู่ที่ประมาณ 396 ล้านบาท มีรายได้บริการสนับสนุนบริการพื้นฐานนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่าอูโซ่เนี่ยอยู่ที่ 1,400 ล้านบาท มีรายได้ด้านกิจการโทรคมนาคม และกิจการวิทยุโทรทัศน์ครับ ค่าธรรมเนียม 2% ของรายได้ ส่วนไฮไลท์ครับ อันที่ 5 เงินประมูลทีวีดิจิตอลครับ ซึ่งก็มีแต่ละงวดทยอยส่งมานะครับ ซึ่งที่บอกว่ามีประกาศล่าสุดเนี่ยจะต้องส่งคลังตามประกาศคสช. 6 งวดจะอยู่ที่ 50,862 ล้านบาท แต่ต้องเข้าใจก่อนครับว่าตอนนี้เพิ่งผ่านไปที่งวดแรกครับ
ครับ
งวดแรกครับเพิ่งจ่ายไปนะครับ 11,162.2 ล้านบาท ผู้ที่ทำการประมูลเนี่ยได้ทำการจ่ายกันเสร็จสิ้นลงไปแล้วเหลือค่างวดด้วยกันครับ ตั้งแต่อยู่ที่ประมาณ 7,100 จนถึง 8,600 ล้านบาทนะครับที่จะต้องทยอยจ่ายตั้งแต่ปี 2558 ไล่ไปจนถึงปี 2562 ทำให้ยอดรวมนะครับจะอยู่ที่ 50,862 ล้านบาทครับ
ซึ่งจาก 6 งวดนี้นะครับงวดปี 57 ตรงนี้ 11,000 ล้านบาทเนี่ยอยู่ที่กองทุนวิจัยอยู่แล้วนะฮะที่แน่ๆก็คืออีก 5 งวดนับจากนี้ไปเนี่ยจะไปเข้ากับทางกระทรวงการคลังและเห็นคุณถากรบอกว่างวดที่ได้มาแล้ว 11,000 ล้านบาทก็จะไปเข้ากับคลังเช่นเดียวกันโดยจะมีการนำส่งให้ภายในระยะเวลา 15 วันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากทั้งก้อนไปอยู่ที่คลังหมดแน่นอนว่าจากนี้ไปหากทางกสทช.จะมีการดำเนินการในการแจกคูปองก็ต้องตั้งงบประมาณขอเบิกจากทางกระทรวงการคลังออกมาเพื่อเอามาใช้ในการกำหนดราคาคูปองและแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปแต่ทีนี้นอกจากเรื่องของเงินที่ต้องนำส่งคลังกับการเอาไปซื้ออุปกรณ์รับชมทีวีดิจิตอลแล้วครับคุณผู้ชมหลายท่านก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าหากว่าไม่รอคูปองล่ะถ้าหากว่าตอนนี้เราอยากจะไปซื้ออุปกรณ์รับชมเลยล่ะ
ครับ จะซื้อเองเลย จะซื้อเองเลย
ราคาเป็นยังไงคุณฟิล
ไปเลย นี่ราคาอุปกรณ์รับชมทีวีดิจิตอลครับคุณผู้ชมแบบที่เขาเรียกว่า
ครับ
DVB-T2 เนี่ย T เนี่ยหมายความว่า terrestrial หมายความว่าเป็นการรับสัญญาณภาคพื้นดิน
ครับ
ครับบางคนซื้อมาแล้วบอกทำไมไม่ได้รับสัญญาณแนะนำให้ลองเอาตัวรับสัญญาณที่อยู่ด้านล่างเนี่ยเอาไปวางไว้นอกบ้านก่อนนะสัญญาณอาจจะไม่สามารถทะลุทะลวงได้กล่องอย่างเดียวครับแบบ DVB-T2 นะครับไม่ว่าทีวีของคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะเป็นทีวีแบบจอแบนจอไม่แบนตู้เหลี่ยมตู้ปลาหรืออะไรก็แล้วแต่เสียบกล่องนี้เข้าไปจะสามารถรับชมทีวีดิจิตอลได้ทันทีช่องใหม่ๆมาทันทีราคาเฉลี่ยครับ950 บาทถึง 2,000 บาทตามที่มีจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะราคาเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการสำรวจจริงๆอาจจะอยู่ที่690 บาทด้วยซ้ำเดี๋ยวเรารอดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งแต่ราคานี้ได้แต่กล่องอย่างเดียวครับจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับเสาอากาศย่าน
ครับ
UHF นะครับที่ราคาเฉลี่ยตั้งแต่200จนถึง 1,500 บาทภาพของเสาอากาศในยุคใหม่นะครับคุณผู้ชมจะไม่ใช่ภาพเป็นก้างปลาขนาดยักษ์ใหญ่ที่อยู่บนหลังคาบ้านหรือว่าเป็นลักษณะหนวดกุ้งแล้วจะเป็นแค่อันเล็กๆครับคุณผู้ชมอันประมาณเท่านี้นะครับประมาณกระดาษในมือผม
โอ
วางไว้บนทีวีหรือถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็วางไว้หลบๆให้มันได้รับเห็นแสงอาทิตย์ซะหน่อยก็น่าจะดีขึ้นครับ
้ modern มาก ครับ ด้านขวามือน่ะเป็นอะไรฮะ
กล่องรับชมทีวีดาวเทียมครับเป็นกล่องที่เรามักจะเห็นจำหน่ายกันนะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่จอดอยู่แถวถนนต่างๆแล้วก็บอกว่ารับติดตั้งทีวีดาวเทียมนี่แหละครับราคาเฉลี่ยกล่องครับเริ่มต้นตั้งแต่500จนถึง 1,500 บาท
ครับ
พร้อมด้วยอุปกรณ์รับสัญญาณนะครับก็ตั้งแต่จานที่มีหลากสีมากจานส้มจานน้ำเงินจานเขียวจานเหลืองเอาเป็นว่าครบทุกสีเลยจนถึงจานดำขนาดยักษ์ใหญ่ราคาเฉลี่ยก็คือ 200จนถึง 1,500 บาท แต่ราคาที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจะต้องเข้าใจนิดหนึ่งมักจะไม่รวมค่าติดตั้งนะจะต้องมีค่าติดตั้งเพิ่มเติมเพราะว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการติดตั้งจานด้วยครับ
ครับ แล้วเหตุผลที่จะเป็นกล่องภาคพื้นดินก็ดีหรือว่ากล่องทีวีดาวเทียมก็ดีนะครับช่วงมันกว้างเหลือเกินฮะ
ครับ
950 ถึง 2,000 หรือจะเป็นกล่องทีวีดาวเทียม 500 ถึง 1,500 บาทเป็นเพราะมันขึ้นอยู่กับฟังก์ชันของกล่องแต่ละประเภทนะครับเพราะว่าบางกล่องเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันเสริมเพิ่มเติมเข้ามาเช่นคุณผู้ชมสามารถบันทึกรายการที่ต้องการดูเอาไว้ได้โดยการกำหนดช่วงเวลาแล้วก็เสียบแฟลชไดรฟ์เอาไว้เลยฮะให้มันกลายเป็นไฟล์เข้ามาหรืออาจจะมีฮาร์ดดิสก์รองรับอยู่แล้วภายในกล่องรับสัญญาณของตัวท่านเองเวลาท่านกลับมาบ้านท่านก็เปิดดูได้เลยแม้ว่าช่วงที่มันออกอากาศรายการโปรดของท่านจะเป็นช่วงเวลากลางวันก็ตามทีรวมถึงยังมีการดูโปรแกรมรายการล่วงหน้าได้ด้วยนะครับว่าโปรแกรมที่ท่านอยากดูล่วงหน้าเป็นรายการอะไรออกอากาศเวลาไหนท่านอยู่บ้านหรือเปล่าถ้าท่านไม่อยู่บ้านก็สามารถบันทึกเอาไว้ได้อีกแหมฟังก์ชันมันหลากหลายราคามันก็เลยกว้างเหลือเกินฮะ
ครับ และส่วนราคาจริงๆเนี่ยไปกว้างกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมติดกล่องนี้หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมภาพที่บ้านยังไม่ชัดเพราะว่ากล่องเหล่านี้ยังเป็นระบบเดิมอยู่ก็คือระบบความคมชัดแบบ
ครับ
standard มาตรฐานซึ่งการประมูลล็อตใหม่เนี่ยจะมีความคมชัดแบบชั้นสูง HD
ครับ
ไม่แน่ในอนาคตเราจะเห็น 1080 ไปจนถึง 4K 5K 6K แบบความคมชัดเห็นทุกรูขุมขนเลยก็ว่าได้แต่กล่องแบบรุ่นเดิมเนี่ยลองไปเช็คดูคุณผู้ชมว่า
ครับ
พร้อมรับความคมชัดแบบสูงสุดแล้วหรือยัง
แล้วพอเห็นราคากล่องแบบนี้กับราคาอุปกรณ์เสริมแบบนี้ผู้บริโภคที่เขาร่วมทำประชาพิจารณ์ด้วยเขาก็เลยขอว่าขอรวมทั้งก้อนนี้เนี่ยให้มันอยู่ในมูลค่าคูปองได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายจ่ายสตุ้งสตางค์เองในการไปซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมเข้ามาอีก
ครับ ครับ จริงๆก็บอกให้เขาช่วยให้เนี่ยความร่วมมือเอกชนขอความร่วมมือขายให้ราคาตรงมาถูกๆเลยแล้วกัน
ก็หวังว่าจะได้อย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นรอดูผลสรุปจากทางกสทช.กันนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในรอบวันกันต่อครับ
กรมการจัดหางานเผยเตรียมจัดตั้งศูนย์ทะเบียนการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service เพิ่มขึ้นอีก 6 แห่ง คาดเปิดให้บริการในวันที่ 15 กรกฎาคมนี้ TDRI เผยบทเรียนจิตวิทยาประชานิยม 300 บาท คุณภาพชีวิตแรงงานไทยยังคงติดลบ แม้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นก็จริง แต่รายจ่ายกลับโตเร็วกว่ารายได้ เนื่องจากมีผู้ฉกฉวยโอกาสจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นของผู้ใช้แรงงาน ข้าวของเครื่องใช้ที่แพงขึ้นทำให้ลูกจ้างไม่ได้รับผลประโยชน์จากค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเตรียมจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันและเปิดสายด่วน 1570 ให้ประชาชนแจ้งข้อมูลทุจริต งานบริการและการปฏิบัติงาน พร้อมเร่งกระตุ้นให้ผู้ประกอบการใช้ความโปร่งใสและธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการ เพื่อสร้างความเข้มแข็งแก่ธุรกิจ รองรับ AEC ในปี 2558 นิตยสารฟอร์จูนรายงานผลการจัดอันดับบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดของโลก 500 อันดับประจำปี 2014 บริษัทปตท.ยังเป็นบริษัทไทยบริษัทเดียวที่ได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในรายชื่อ ติดอันดับที่ 84 ด้วยรายได้ 12,556 ล้านดอลลาร์ เปลี่ยนแปลงจากปีก่อนที่อยู่ที่อันดับ 81 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หวังกระตุ้นความเชื่อมั่นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เตรียมเนรมิตถนนราชประสงค์ จัดงาน Thailand Happiness Street Festival ขึ้น ระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคมนี้ เพื่อประกาศว่าเมืองไทยปลอดภัย และพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก คาดจะมีผู้เข้าร่วมงานไม่ต่ำกว่า 200,000 คน มีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า 200 ล้านบาท
Thailand Happiness ที่พลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะมีการปิดถนนตรงแยกราชประสงค์กันเลย
เอาเป็นว่าคืนความสุขแบบ fully happy เลยใช่ไหม
เต็มที่เลยนะฮะ
แต่ในขณะเดียวกันวันนี้นะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่บ้านอยู่แถบสุขาภิบาลรามคำแหงลาดกระบัง
ครับ
ต้องการที่จะยิ้มอย่าง happy ด้วย
ทำอะไรดี
เรามี 5 Screen Caravan ครับ เป็นคาราวาน 5 จอของ Nation นะครับไปอยู่ที่ Big C สุขาภิบาล
ครับ
3 ตรงจุดนั้นเลยก็ใครที่อยากจะไปรู้เรื่องราวเพิ่มเติม เกี่ยวกับกล่องทีวีดิจิตอลกล่องดาวเทียม ไปจนถึงเรื่องราวของ Nation TV ไปติดตามได้ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าพลาดไปนะครับ เราจะมีบรรยากาศสดๆ ส่งตรงมาจาก Big C Extra สุขาภิบาล 3 นะครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ